เลือกดูตามสบายเลยนะคะคุณลูกค้า
เออเจ๊ครับ ราคาเสื้อตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ปกติอ่ะทั้งร้านเนี่ย ห้าร้อยเก้าสิบเก้าค่ะคุณลูกค้าแต่วันนี้คุณลูกค้าโชคดีนะคะโปรโมชั่นพิเศษลดล้างสต็อกไปเลยค่ะทั้งร้านเนี่ยแปดสิบบาทค่ะคุณลูกค้า
แปดสิบบาทแพงไปเปล่า อย่างน้อยอ่ะก็ต้องลดให้พวกเราสองบาท
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แกนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย อายเขาไหมล่ะ ต่อราคายังไงว่าต่อแค่สองบาท อยู่เฉยๆเลยนะ เดี๋ยวพี่ต่อเอง เออเจ๊ครับ ขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ เสื้อตัวเนี้ย พอจะลดให้ผมสัก สองบาทได้ไหมครับ
สองบาทว้ายคุณลูกค้า สองบาทใครเขาต่อกันราคาอย่างน้อยๆอ่ะก็ต้องครึ่งหนึ่งสิ
ครึ่งหนึ่ง สี่สิบบาท
สี่สิบบาทครึ่งหนึ่ง ต่อสี่สิบบาท เอ่อเจ๊ครับ เสื้อตัวนี้ เหลือสักสี่สิบบาทได้ไหมครับ
สี่สิบบาท ไม่ได้ค่ะคุณลูกค้าไม่ได้
เอา ก็เจ๊บอกให้ผมเองไม่ใช่เหรอครับ ว่าต่อราคาให้ต่อครึ่งหนึ่ง
โหยเจ๊รับมาก็สามสิบเก้าบาทแล้วอะ ไม่ได้กำไรเลย
งั้นไม่เป็นไรครับ พวกเราไม่เอาก็ได้ครับ ไปไป กลับดีกว่า เจ๊ครับ พวกเราจะไปแล้วนะครับ ไม่ง้อพวกเราหน่อยเหรอครับ
โชคดีนะคะคุณลูกค้าโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
เออเจ๊ สี่สิบขายให้ได้ไหมอ่ะ
เพิ่มให้เจ๊อีกบาทหนึ่งได้ไหมอ่ะ
เพิ่มบาทหนึ่ง เป็นสี่สิบเอ็ด พี่หยงเดี๋ยวอีกหนึ่งบาทเดี๋ยวผมออกให้
โอเค โอเค งั้นเอาตัวนี้เลยครับ
ขอบคุณค่ะลูกค้าเดี๋ยวใส่ถุงให้นะคะ
เฮ้ยไต เอ็งว่าเสื้อที่พี่เพิ่งซื้อมาใหม่อ่ะ สวยป่ะ
สวยพี่
แล้วเท่ป่ะ
เท่พี่
นี่แกพูดจริงนะ
จริงสิพี่ แต่ว่า พี่หยง โหพี่ ไม่ราคาพี่ไม่เอาออกเลยอ่ะเดี๋ยวผมเอาออกให้นะ
เฮ้ยอ่ะนี่เอ็งจะบ้าหรือเปล่าถ้าเอ็งเอาป้ายราคาพี่ออกอ่ะเขาก็ไม่รู้สิว่าเสื้อของพี่อ่ะเพิ่งซื้อมาใหม่
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
แล้วเอ็งรู้ดิ ราคาเดิมมันเท่าไหร่วะ
ห้าเก้าเก้าห้าเก้าเก้าครับ
แล้วเราซื้อมาเท่าไหร่
สี่สิบเอ็ดบาท
นั่นไง นั้นเอาไปราคาหันมาข้างนอกเลยหันออกมาข้างนอกเลย เอาวางไว้ดีๆนะ
เรียบร้อยครับพี่ เอ แต่พี่หยง ทำไมกางเกงพี่มันดูแปลก
นี่แกจะไปรู้อะไร มันเป็นกางเกงทรงยอดฮิตเลยนะเว้ย แล้วอีกอย่างนะ มันเป็นกางเกง Limited Edition แกรู้จักเปล่า
ๆไม่รู้จักอะพี่ <laughs> แต่ที่แน่ๆนะพี่ มันเสียซะขนาดเนี้ยทำไมพี่ยังกล้าซื้อมาใส่อยู่
ก็มันเสียขนาดนี้ไงราคามันก็เลยถูกไม่อย่างนั้นอ่ะ พี่จะเอาเงินที่ไหนไปซื้อวะ แล้วอีกอย่างอ่ะ กางเกงตัวเนี้ย นอกจากพี่ซื้อมาใส่แล้วอ่ะคงไม่มีใครกล้าซื้ออยู่แล้ว
<laughs> ใช่ผมเห็นด้วย เมื่อไหร่มันจะดูดีแบบพี่สักทีนะ
ตาย แกวางใจเถอะ ถ้าแกอยากเป็นไอดอลเหมือนพี่นะ แกก็แค่ทำตามพี่ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป สักวัน แกก็จะดูดีเอง อ่าเท่าไหร่ครับ เอาก๋วยเตี๋ยวใหญ่เบสิกที่หน้าตาหล่อเหมือนผมด้วยนะครับ
เอาเท่าแก่ครับ เอาใหญ่เบสิกที่หล่อเหมือนพี่ผมที่หนึ่งครับ
มาแล้วครับผมก๋วยเตี๋ยวใหญ่เบสิกหล่อ
ขอบคุณครับ
ๆเอ่อ ลูกค้าสะดวกเป็นชำระด้วยเงินสดหรือว่าสแกนจ่ายครับ
เอ่อสแกนจ่ายครับผม
ได้ครับ
นี่ครับ เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
กินแล้วนะพี่
เฮ้ยไต ทำไม รสชาติมันจืดๆวะ
น่าเศร้านะพี่
ฮะ น่าเศร้าอะไรของมึงวะ มีให้กินแค่เนี้ยก็ดีแค่ไหนแล้ว พี่แค่จะบอกว่า รสชาติเนี้ยมันจืด มีอะไรให้น่าเศร้าอ่ะ
อ๋อ
เอ่อเท่าแก่ครับ ผมขอเกลือหน่อยครับ
นี่ครับเกลือ
ผมครับ
ใส่เลยพี่
อือฮึ เอาอีกเอาอีก มันจืดอยู่วะเอาอีก เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
哎呦我的妈！
เยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ก็ได้ มาเลย
ผมยุ่งขนาดเนี้ย เอาเงินนี้ไปซื้อข้าวกิน แล้วก็ซื้อเสื้อผ้าสวยๆใส่นะ
เออคุณคะ ฉันขอเบอร์ติดต่อคุณไว้ได้ไหม เงินส่วนนี้เดี๋ยวฉันจะคืนให้ค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมมีธุระ ขอตัวก่อนนะ ขอโทษทีนะครับ พอดีติดธุระนิดหน่อยผมก็เลยมาสาย
เอ่อ คุณคือ คนที่พี่ฟู่แนะนำมาใช่ไหมคะ เอ่อ ว่าแต่คุณทำงานเกี่ยวกับอะไรเหรอคะ
เออ ผมเป็นพนักงานทั่วไปอะครับ
พนักงานทั่วไป แล้วคุณมีบ้านไหมคะ
บ้าน ยังไม่มีครับ
แล้วรถล่ะ คุณมีไหม
ไม่มีครับ
นี่คุณ ฉันเป็นถึงระดับผู้จัดการ แล้วดูสภาพคุณสิ ยังกล้ามาออกเดทกับฉันอีกเหรอ
บอสคะ
คุณ
ตามหาบอสตั้งนาน สัญญาสิบล้านของคุณโชค รอบอสเซ็นอย่างเดียวเลยนะคะ
เอ่อ คุณคือเจ้าของบริษัทเหรอคะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณล่ะคะ คนตาถั่วอย่างคุณอะยังไม่รีบไปอีกเหรอ
นี่เธอ ต่อไป
ผมต้องขอบคุณคุณมากเลยนะครับ แล้วนี่คุณมาที่ได้ไงเหรอครับ
อ๋อ พอดีว่าเดินผ่านมาแล้วก็เห็นเลยเข้ามาช่วยอะค่ะ
เอ่อแล้วสัญญานี้
แฟ้มเปล่าค่ะ
รีบไปแล้วเนี่ยเออ
พอดีผมมีธุระเดี๋ยวขอตัวกันนะครับ
คุณหนูครับ
มาได้ไงคะเนี่ย
ท่านบอกว่าคุณหนูไม่ต้องแต่งงานแล้วนะครับ ตอนนี้ให้คุณหนูกลับไปช่วยงานที่บริษัทครับ
พ่อนะพ่อกว่าจะคิดได้
เชิญครับ
คุณเบลครับ คนที่เราจะไปร่วมงานกับเขา เขามารออยู่ที่ห้องประชุมแล้วนะครับ ได้ข่าวมาว่าคนนี้รับมือยากมากครับคุณเบล
ไม่เป็นไร ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะยากสักแค่ไหนกันเชียว
เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คุณเองเหรอ
คุณ
ทำไมผมต้องทำสัญญากู้ยืมด้วย
แล้วถ้าแกยืมไปแล้วแกจะคืนเมื่อไหร่อะ
ก็ถ้าผมมีผมก็คืนไงพี่ นี่พี่ยังไม่ทันให้ผมยืมเลย พี่มาถามซะละว่าผมจะคืนเมื่อไหร่
ขอโทษนะ พี่ไม่มีเงิน
พี่เนี่ยนะไม่มีเงินอะวันก่อน ผมยังเห็นพี่เอาเงินให้ลูกพี่ลูกน้องพี่ ไอ้หงอะไปตั้งแสนหนึ่งเพื่อให้มันไปต่อเติมบ้าน ผมยังไม่เห็นพี่ให้มันทำสัญญาอะไรสักอย่าง
เงินนั่นน่ะ พี่ให้หงไม่ได้ให้ยืม ตอนที่พี่เปิดบริษัท แกยังจำได้ไหม พี่เดือดร้อนเงิน ขอยืมเงินแกห้าพันแกยังไม่ให้เลย แต่หงอ่ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวเขามีอยู่แสนหนึ่งเขาให้พี่ทั้งหมด แค่นั้นยังไม่พอ เขายังไปหากู้ยืมมาอีกห้าหมื่นเพื่อมาให้พี่เป็นเงินหมุนเวียนในบริษัท
พี่บอกผมว่า พี่ให้หงไปแสนหนึ่งใช่ไหม แต่ผมอ่ะขอยืม ยืมอีกห้าหมื่น ทำไมพี่ให้ผมไม่ได้ ไอ้หงอ่ะ มันเป็นแค่ลูกพี่ลูกน้องพี่ แต่ผมอ่ะ เป็นน้องเมียพี่นะ พี่เป็นพี่เขยผม ความสัมพันธ์ของเราสองคนน่ะ มันไม่ได้สนิทกับมันเหรอ
ถึงเราจะเป็นญาติกัน ความสัมพันธ์จะใกล้ชิดกันแค่ไหน พี่ก็ไม่มีหน้าที่ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะเอาเงินมาให้แก ตอนที่ไอ้หงมันให้พี่ยืมเงิน พี่ก็ถือว่ามันเป็นหุ้นส่วนของบริษัทแล้ว แล้วเงินแสนหนึ่งที่พี่ให้มันไป มันก็คือส่วนแบ่งจากกำไรของผู้ถือหุ้น ไม่ใช่แค่นั้นนะ ต่อไป กำไรทั้งหมดของบริษัท ไอ้หงมันก็จะได้ส่วนแบ่งตลอดไป
ถ้างั้น ผมจะร่วมลงทุนกับพี่ ไอ้หงมันลงทุนไปแสนห้าใช่ไหม มันได้ถือหุ้นเท่าไหร่
เงินแสนห้าณตอนนั้น ได้สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ บริษัทเติบโตมีกำไร มูลค่าหุ้นมันก็เพิ่มขึ้น ถ้าแกจะร่วมลงทุนด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ แกต้องจ่ายมาห้าแสน
นี่พี่ล้อผมเล่นใช่ไหม ไอ้หงมันลงทุนไปแสนห้า มันได้ถือหุ้นสิบเปอร์เซ็นต์ แต่พอผมจะถือหุ้นสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนมันอ่ะ พี่ผมลงทุนห้าแสน ตอนที่พี่จะก่อตั้งบริษัทพี่น้องไทย ใครมันจะไปรู้ ว่ามันจะรุ่งหรือมันจะร่วง ถ้าเกิดตอนนั้นผมลงทุนกับพี่ แล้วมันเจ๊งขึ้นมา ใครจะรับผิดชอบ ผมจะไปเอาเงินจากใคร และแบบเนี้ย พี่จะมาโทษผมได้ไง
พี่ก็ไม่ได้จะโทษแกซะหน่อย
งั้น ผมจะร่วมลงทุนกับพี่ แต่ผม จะลงเงินแสนห้าเหมือนมัน
ตอนกูก่อตั้งบริษัท กูลำบาก เคยเอ่ยปากขอยืมเงินแกแค่ห้าพันแกไม่ให้ ตอนที่กูรับความเสี่ยงทุกอย่าง แกไปอยู่ไหน บริษัทเติบโตมีกำไร แกจะมาชุ่มมือเปิด อยากจะเป็นเสือนอนกิน แบบนี้ก็ได้เหรอ
ก็ผมเป็นเสาหลักของครอบครัวนี่ มีภาระ มีลูกเมียที่ต้องดูแล จะให้ผมมาเสี่ยงกับพี่อ่ะ มันไม่ได้หรอกนะ แต่ตอนนี้ บริษัทพี่กำลังไปได้สวย ให้ผมเป็นหุ้นส่วนอีกคนนึงอ่ะ มันจะเป็นอะไรไป พี่ไม่เห็นกับความเป็นญาติของเราเลยเหรอ
ไม่เห็นกับความเป็นญาติอย่างนั้นเหรอ นี่ก็จบไตรมาสแรกของปี พี่กำลังจะแบ่งกำไรให้กับลูกพี่ลูกน้อง เองเห็นว่าไงล่ะ มึงออกไปจากบริษัทกูได้แล้ว
โหย
ยายคะ ยายรีบตามมันไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะตามไม่ทัน เออเดี๋ยวหนูจะเฝ้าหลานไว้ให้ค่ะ
เออ ได้ได้ได้ยายฝากหลานด้วยนะเดี๋ยวยายจะรีบมานะลูก
ได้ค่ะได้ค่ะ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยคนขโมยกระเป๋าค่ะช่วยด้วย
หยุดนะ นี่เธอจะทำอะไรอ่ะเอาเด็กมานี่
นี่คุณเป็นใครเนี่ยอย่ามาเสือกเรื่องของชาวบ้านนะ
มีคนจะขโมยเด็กค่ะช่วยด้วยช่วยจับคนร้ายหน่อยค่ะช่วยด้วยค่ะ หยุดอยู่นี้นะ
นี่พวกคุณทำอะไรกันอะ
ผู้หญิงคนนี้อ่ะมันเป็นโจรลักพาตัวเด็ก
คุณรีบถ่ายคลิปไว้เร็ว
แม่ แม่ทำแบบนี้กับหนูได้ไงเนี่ย ก็หนูบอกแม่แล้วไงว่าหนูขอลูกไปอยู่กับหนูสักสองสามวันน่ะ แม่พูดแบบนี้กับหนูได้ไงเนี่ย แล้วคนอื่นจะมองหนูยังไงล่ะคะ
พวกคุณสองคนอย่าไปเชื่อนะ ผู้หญิงคนนี้มันเป็นโจรลักพาตัวเด็ก
หนูแค่อยากใกล้ชิดลูกให้ความอบอุ่นลูก แล้วแม่มาทำแบบนี้กับหนูได้ไงอ่ะ แม่ยังเห็นหนูเป็นลูกอยู่ไหม
ใครแม่แก
ได้ แม่จะเอาแบบนี้ใช่ไหม งั้นเราสองคนแม่ลูกขาดกัน
นี่คุณ คุณทำบ้าอะไรเนี่ย นั่นมือถือผมนะ ชดใช้มาเลยสองหมื่น
ตอนนี้ฉันไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาท คุณไปเอากับลูกสาวฉันละกัน
อยู่ดีนี้นะ
อะไรของคุณเนี่ย
แม่คุณโยนโทรศัพท์ผมลงน้ำและให้มาเอาที่คุณ ชดใช้มาเลยสองหมื่น
เกิดนี่
นี่คุณจะไปไหนอ่ะชดใช้มาเดี๋ยวนี้นะ
หลานยาย ขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีค่ะ แฟนเพจก้าวไปด้วยกันทุกท่านสำหรับคลิปในวันนี้เราทำขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนทราบว่า ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน อย่าปล่อยลูกหลานไว้ให้อยู่ลำพัง อย่าชะล่าใจและไว้ใจคนอื่น ไม่เช่นนั้นเราอาจจะตกเป็นเหยื่อของโจรลักพาตัวเด็ก ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและเตือนภัยสังคมด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยจากทีมงานพี่น้องไทยและก้าวไปด้วยกันค่ะ
สวัสดีครับ มีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
คุณมาใหม่ใช่ไหม ผมมาเก็บค่าส่วนกลางอะ ทำไมคุณไม่ยอมจ่ายสักที
ค่าส่วนกลาง ค่าส่วนกลางอะไรเหรอครับ ทำไมผมอยู่ต่างจังหวัดไม่เห็นต้องจ่ายค่าส่วนกลางเลย แล้วทำไมที่ต้องจ่ายล่ะครับ นี่ผมต้องจ่ายเท่าไหร่ล่ะครับ
พื้นที่ห้องของคุณทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตร ค่าส่วนกลางตารางเมตรละ ยี่สิบ บาท หนึ่งปีตกเป็นเงิน สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาททั้งหมดที่คุณต้องจ่ายค่ะ
แต่ห้องผมพื้นที่แค่เก้าสิบตารางเมตรเองนะครับ ทำไมผมต้องจ่ายตั้งหนึ่งร้อยยี่สิบตารางเมตรล่ะ
ก็สามสิบตารางเมตร คือพื้นที่ส่วนกลางไง ผมไม่สนหรอกนะ ว่าพื้นที่ของคุณจะเท่าไหร่ แต่คุณ ต้องจ่ายทั้งหมดที่ผมแจ้ง
งั้นพวกคุณหมายความว่า พื้นที่ส่วนกลางของคอนโดนี้ตารางเมตรละ สองหมื่น บาท ผมเสียเงิน หกแสน บาท เพื่อซื้อพื้นที่ที่ผมไม่ได้ใช้งั้นเหรอครับ แล้วไหนยังต้องเสียค่าส่วนกลางด้วยทุกปี
พื้นที่ส่วนกลางอ่ะ เขาก็จ่ายกันทุกคนนั่นแหละ ผมไม่ได้ให้คุณออกคนเดียวสักหน่อย ถ้าคุณไม่จ่ายอ่ะ พวกผมจะบริการคุณได้ไง แต่มีหน่วยรักษาความปลอดภัยหน่วยบำรุงรักษาแม่บ้านทำความสะอาด มีหน่วยงานไหนบ้างที่ไม่ใช้เงินน่ะ
ค่าส่วนกลางผมก็จ่าย ค่าบำรุงรักษาผมก็จ่าย แล้วทำไมพวกคุณยังมาเก็บค่าพื้นที่จอดรถอีกล่ะ ทั้งๆที่ที่จอดรถ ก็สร้างอยู่ในพื้นที่ส่วนกลางของคอนโด คุณใช้พื้นที่ส่วนกลางของคอนโดยังไม่พอ ยังมาเก็บค่าบริการอีก และอีกอย่าง ห้องของผมผมก็ทำความสะอาดเอง ซ่อมท่อน้ำเปลี่ยนหลอดไฟ ทิ้งขยะผมก็บริการตัวเอง
หืมพูดแบบเนี้ยไม่มีเงินจ่ายใช่ไหมถึงได้พูดมากขนาดเนี้ยค่าส่วนกลางอ่ะเขาเก็บกันทั้งประเทศแหละทำไมคนอื่นเขาไม่พูดบ้างอ่ะ
นี่คือน้ำเสียงของลูกน้อง ที่คุยกับเจ้านายอย่างนั้นเหรอ วางตัวกันดีๆหน่อยสิ เดี๋ยวคุณสองคน ช่วยเอาขยะในห้องผมไปทิ้งด้วยนะ
ใครเป็นลูกน้องคุณ ขยะคุณก็ไปเก็บเองสิ มือตีไม่มีหรือไง
ก็ผมเป็นคนจ่ายค่าส่วนกลาง พวกคุณใช้พื้นที่ของผม นั่งเล่นโทรศัพท์สบายใจดื่มกาแฟชิวๆ แล้วทำไมเจ้านายอย่างพวกผมจะสั่งพวกคุณไม่ได้ล่ะ
พวกผมไม่ได้เป็นลูกน้องคุณนะ แล้วเงินเดือนพวกผมอ่ะก็ได้จากค่าส่วนกลางไม่เกี่ยวอะไรกับคุณ
แล้วค่าส่วนกลางมาจากไหนล่ะ มันไม่ได้มาจากคนอย่างพวกผมนี่หรอ คุณต้องทำความเข้าใจใหม่นะ ถ้าผมไม่จ่ายเงินส่วนนี้ พวกคุณสองคน จะเอาเงินเดือนที่ไหนกิน และอีกอย่างนะรปภหน้าตึกสามคนที่พวกคุณจัดหามาเนี่ย อายุรวมกันก็น่าจะสองร้อยปีได้แล้วมั้ง ผมยังสงสัยอยู่เลย ถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมาในคอนโดเนี่ย เขาจะปกป้องผมได้หรือเปล่า หรือจะเป็นผม ที่ต้องปกป้องพวกเขา
พอพอ ผมไม่อยากใส่วนาคุณละ ถ้าคุณไม่จ่ายมาตอนนี้ ผมจะตัดน้ำตัดไฟคุณ และถ้าถึงตอนนั้นน่ะ คุณอย่ามาร้องขอกันแล้วกัน
ก็เอาสิ ถ้าคุณคิดว่ากรรมการอย่างผมจะยอมแล้วก็ คุณก็ทำสิ
นี่คุณคิดจะทำอะไรคิดว่าฉันกลัวหรือไง
จะลองดูไหมล่ะ ยกเลิกเก็บค่าส่วนกลางซะ และใส่หัวไปได้แล้ว